วิธีเพิ่มตะกร้าสินค้าสำหรับพันธมิตรร้านน้ำมลมินินะครับ กดเข้าที่แอป TikTok ได้เลยครับ เมื่อเข้าไปในแอป TikTok แล้วนะครับ ให้กดไปที่โปรไฟล์ครับ แล้วสังเกตที่มุมขวาด้านบนนะครับ ให้กดที่เครื่องหมาย 3 ขีดได้เลยครับ แล้วกดที่เครื่องมือผู้สร้างครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เลือกที่ TikTok Shop สำหรับ Creator ครับผม เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ ให้เราเลือกที่ตลาดสินค้าครับ แล้วกดค้นหาร้านค้าชื่อน้ำมลมินิวิตามินแท้ครับ ขั้นตอนต่อมาครับ ให้เรากดไปที่ร้านค้าได้เลยนะครับ เมื่อเรามาที่หน้านี้แล้วนะครับ ให้เรากดเพิ่มตะกร้าสินค้าที่เราต้องการได้เลยนะครับ เท่านี้นะครับ ตะกร้าสินค้าที่กดเพิ่มไว้นะครับ ก็สามารถนำมาใช้ได้แล้วครับ